สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรดอกดาวเรืองทุกคนในวันนี้ อ่า วันนี้ได้มาถ่ายทำอยู่ที่สวนพี่สิทธิ์นะคะ ให้กับทุกคนได้ชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าดอกดาวเรืองเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือสวยงามมากนะคะนี่ ปลูกดอกดาวเรืองเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้กับ อ่า ครัวเรือนของเราได้มีอยู่มีกินนะคะ ก็เพราะดอกดาวเรือง แต่เขาก็โอเคนะคะ นี่ทำเงินได้เยอะมากแล้วนะคะ นี่สวย เป็นเกษตรที่ อ่า ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เวลาเราปลูกเวลาเราเก็บก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย อันนี้อยู่ที่สวนพิเศษนะคะ กับสวนดอกดาวเรืองนะคะ สีส้มทองค่ะ กับบรรยากาศตอนเที่ยงนะคะ วันนี้มาถ่ายทำ อ่า ให้พี่น้องที่ หรือว่าชาวเกษตรที่อยากจะปลูกดอกดาวเรืองนะคะ เพื่อเป็นอาชีพเสริมในครัวเรือนค่ะ แดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้บรรยากาศตอนเที่ยงนะคะ วันที่ อ่า วันที่ วันที่ วันที่สี่ใช่ไหมคะ วันนี้วันที่สี่ อ่า วันที่สี่มี วันที่สี่เมษาค่ะ มาถ่ายทำวันนี้นะคะ กับบรรยากาศตอนเที่ยงร้อนมากค่ะ บรรยากาศร้อนๆ แล้วก็มีลมพัดผ่านนะคะ แล้วก็ดูดอกดาวเรืองสวยๆค่ะ อยู่ที่สวนเกษตรนะคะ ของพี่สิทธิ์นะคะ อันนี้ปลูกทั้งหมด ห้าสิบแปด วันนะคะ อืม ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า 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 ถึง ห้าสิบแปด วันนะคะ ได้เก็บนี่ค่ะ ดูนะคะ ดอกยังใหญ่อยู่เลยนะคะ แต่ว่าเขาเก็บไปแล้วนะคะ นี่เก็บไปแล้ว อืม เก็บไปประมาณ ห้ารอบแล้วค่ะ นี่ดอกก็ยังใหญ่อยู่ ก็ยังดกอยู่นะคะ นี่สีส้มทอง วันนี้แอบมาถ่ายนะคะ แอบมาถ่ายทำนะคะ วันนี้เจ้าของสวนไม่อยู่นะคะ วันนี้พี่เขาติดภารกิจค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายกับพี่เขา เอาไว้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ก็จะมาถามว่าวิธีการที่เราเพาะปลูกดาวเรืองนี่ เราปลูกยังไง เพาะยังไงถึง แล้วได้พันธุ์มาจากไหนนะคะ แล้วก็การที่เราเตรียมดินเตรียมอะไรนี่ เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็เอาไว้เป็น อี พี ที่สอง ก็จะมาถามพี่เขานะคะว่า การที่เพาะนี่เราต้องเตรียมยังไงบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะก็จะมาถามดูนะคะแต่ตอนนี้คือพี่เขาไม่อยู่นะคะพี่เขาติดภารกิจก็เลย มาถ่ายทำให้ดูก่อนนะคะนี่แหละค่ะคือผลงาน ที่พี่เขาทำนะคะแต่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้นะคะให้กับครอบครัวของเรา ให้อยู่ดีกินดีนะคะได้มีเงินเข้าบัญชีสองวันเข้าหนึ่งวันเข้า มีความสุขนะคะบัญชีเท่าแก่ก็จะโอนเงินเข้า สองวันนะคะก็คือเว้นสองวันเว้นหนึ่งวันนะคะที่เราจะได้เงินเข้ามาแล้วก็จะมีความสุข ถาม แต่ว่าก็จะเอาไว้ถาม เจ้าของสวนนะคะว่าทำยังไง เนาะว่าการปลูกดอกดาวเรืองเอ่อเตรียมแปลงยังไงบ้างสายน้ำหยดใช้อะไรใช้น้ำหยดหรือว่าน้ำพุงหรือว่าอ่าเป็นน้ำแบบ สปริงเกอร์อย่างนี้ค่ะก็คือรอรอรอนะคะเอาไว้เป็น อี พี สองจะถามแล้วก็วิธีการปลูกวิธีการเก็บต่างๆนะคะจนจบขบวนนะคะให้พี่น้องชาวดอกดาวเรืองของเราหรือว่าชาวเกษตรดอกดาวเรืองสุขใจได้ชมนะคะว่าการที่เรา ทำนี่เป็นยังไงบ้าง มี อะไรบ้างมีเรื่องหนอนไหมมีเรื่องต่างๆไหมมีอุปสรรคไหมมี ด้านใดบ้างนะคะที่มาทำร้ายเขานะคะเราก็จะมาถามเขาในเป็น อี พี ที่สองแต่วันนี้ก็คือ เรามาเยี่ยมชมสวนก่อนนะคะให้เห็นนะคะพี่น้องดูสวยงามมากค่ะสวนพี่สิทธิ์เขานะคะต้นก็สวยนี่ค่ะดูดูดูนะคะรอบที่ห้าแล้วนะคะนี่เป็นเงินทุกดอกนะคะก็จะเป็นเงินหมดเลย ทุกดอกเป็นเงินหมดเลยค่ะไม่ไม่ ดอกเล็กดอกใหญ่เป็นเงินนะคะเป็นเงิน ก็เห็นแล้วก็โอ้ยภูมิใจค่ะอยากปลูกเหมือนกันนะคะนี่ วันแหวนชุดไทยหัวใจเกษตรนะคะก็ได้มาเยี่ยมชมสวนคุณพี่สิทธิ์เขาในวันนี้นะคะเพื่อที่ต้องการอยากจะปลูกเหมือนกันค่ะนะคะก็ถึง ได้มาถ่ายทำนะคะก็คือเราจะมาเก็บรายละเอียดนะคะในการที่เราจะไปทำ เกษตรปลูกดอกดาวเรืองนะคะเป็น แนวทางเป็น เป็นอาชีพหนึ่งของครอบครัวของเรานะคะที่สามารถสร้างให้เรามีรายได้นะคะในการที่เราปลูกดอกดาวเรืองนะคะ แต่วันนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อี พี สอง เรามาเจอกันใหม่นะคะกับพี่สวนพี่สิทธิ์นะคะเกษตรยุคใหม่ดอกดาวเรืองเงินล้านนะคะวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้วันหลังนะคะ อี พี สอง จะมาถ่ายทำให้ดูนะคะว่าการที่เราปลูกมีอะไรบ้างเตรียมยังไงนะคะ มีต้นพันธุ์มาจากไหนนะคะก็จะถามพี่เขาแต่วันนี้พี่เขาไม่อยู่นะคะก็เอาไว้เป็น อี พี สอง ค่ะวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะ อี พี สอง นะคะติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ